ที่สวนแตงโม บ้านสี่แยกโนนทองหมู่ที่ เก้า ตำบลนาเจริญ อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี นายใสพาสว่าง และนางหนูรัตน์บุญเพศ สองสามีภรรยาเกษตรกรปลูกแตงโม บนที่ดอนเนื้อที่เกือบหกไร่ กำลังโตเต็มที่ อยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิต ที่ปีนี้คาดว่าจะได้ผลผลิตประมาณ สามสิบ ตัน โดยนายใสเล่าให้ฟังว่า แต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้ตนและครอบครัวทำนาปลูกข้าว แต่เนื่องจากสภาพเป็นที่ดอน น้ำไม่ขัง เลยทำให้ไม่ได้ผลผลิต จึงลองหันมาปลูกแตงโมแทน หวังเป็นอาชีพเสริม เมื่อ สาม ปีที่ผ่านมาเพียงปีแรกที่เริ่มปลูกจำนวน สี่ ไร่ กลับได้ผลผลิตเกินคาด แตงโมอุดมสมบูรณ์ ลูกดก ใหญ่ เนื้อแน่น หวาน กรอบ ฉ่ำเต็มคำ เป็นที่ต้องการของตลาด ทำให้มีรายได้ถึงเกือบ สามแสน บาทเลยทีเดียว โดยแตงโมที่ปลูกจะเป็นแตงโมไร้เมล็ด สายพันธุ์แฮปปี้แฟมิลี่ ที่ให้เนื้อสีแดง กับสายพันธุ์สายน้ำผึ้งมาเลเนื้อสีเหลือง โดยเริ่มปลูกในช่วงต้นเดือนธันวาคม ใช้แรงงานของคนในครอบครัว มีค่าใช้จ่ายเริ่มแรกเป็นพวกค่าน้ำมันรถไถ ค่าเมล็ดพันธุ์ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยเคมี ฮอร์โมน ท่อน้ำ ผ้ายางคลุมหลุม รวมแล้วเกือบ ห้าหมื่น บาท ใช้เวลาปลูกเพียง หกสิบห้า วัน ก็เก็บผลผลิตได้ สอง ปีที่ผ่านมาจะมีบริษัทลูกค้าจากประเทศมาเลเซีย เดินทางมารับซื้อถึงสวน ในราคากิโลกรัมละ สิบห้า บาทแม้ว่าปีนี้จะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมทางภาคใต้ ทำให้ผู้ค้าจากมาเลเซียไม่ได้เดินทางเข้ามารับซื้อ ก็ยังมีพ่อค้าจากทางจังหวัดขอนแก่น และพ่อค้าปลีกในตัวจังหวัดอุบลและใกล้เคียง เดินทางมารับซื้อที่สวนอย่างต่อเนื่อง จึงไม่มีปัญหาด้านตลาด โดยปีนี้ทำการเก็บผลผลิตไปแล้วสี่ไร่ ได้เงินเข้ากระเป๋าไป สองแสน กว่าบาท และเป็นเพียงการเก็บมีดแรกคือรอบแรกแตงโมจะเก็บได้ถึงสามมีดหรือสามรอบ ยังเหลือผลผลิตอยู่อีกสองไร่ กำลังทยอยเก็บขายอยู่ทุกวัน วันไหนถ้ามีออเดอร์มากก็จะจ้างแรงงานในหมู่บ้านวันละ สามร้อย บาทต่อคน มาช่วยกันเก็บ ซึ่งสองไร่ที่เหลือนี้คาดว่าจะขายได้อีกถึงแสนกว่าบาท ช่วงนี้แตงโมเริ่มเหลือน้อย หากผู้ที่ชื่นชอบการรับประทานแตงโม หรือพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการซื้อไปจำหน่ายต่อ ก็สามารถเดินทางไปรับซื้อได้ที่สวนได้ ถ้าไปไม่ถูกให้โทรศัพท์หาเจ้าของสวน เพื่อสอบถามถึงปริมาณราคาแตงโม ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง เก้า สอง สอง สาม เจ็ด เจ้าของสวนย้ำว่ารับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน เพราะแตงโมปลอดสารลูกโต เนื้อแน่นหวานทุกลูก